สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ จากช่องมาดูอองนะครับ ตอนนี้เรามาขอโชคกับย่าเนียงย่าน้อมนะครับ มากับช่องคนส่องเลขกับช่องบ่าวเอ็ดคนใหม่นะครับ ทุกคน เราจะมาขอโชคย่าเนียงย่าน้อมนะครับ
สวัสดีครับน้องอองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะทำการไหว้ย่านะครับ เดี๋ยวผมจะจับปิงปองให้นะครับ ทุกคน มีปิงปองนะครับที่นี่นะขอให้ได้สามตัวตรงเลยนะครับทุกคน
นั่งตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
ล้นจริง
นั่งที่นี่กันเลยนะพี่โมเนาะ
นั่งตรงนี้
อืม
จุดธูปด้วย
ๆ19 ปีเจ็ดเสมียนเนี่ยคือ อยู่ที่21 องศาอยู่นะครับ
เน้นไปที่1991ปีงวดนี้
นะ
1991เพราะว่าเราไปที่ตลาดเจ็ดเสมียนไงไปที่ตลาด119ปีอาจจะมา1991เพราะว่าเราเคยไปครั้งแรกตอนนู้นนะที่มาแรกๆเลยเข้าเลย
61ก็ได้
แต่ตอนนี้เราก็เหมือนเราทิ้งไปนานเหมือนกันนะไม่ค่อยได้เข้าไป
9 อ่ะอย่างนี้
ใช่
แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งก็เนี่ย
แล้วก็ยังพูดอยู่อ่ะที่เราพูดอยู่คือเอ้ามันขึ้นปีใหม่แล้วมันน่าจะเป็น120ไงแต่มันชื่อเขาไงชื่อว่าชื่อตลาด119
มีโอกาส
ปี เดี๋ยวถ้ามีเวลานะถ้าเลขเข้ายังไงงวดหน้าเดี๋ยวเราจะไปไหว้ ปุ้นเผากงหมาเนาะ ที่
เอาของเขาเขา ฝนตกใส่ไฟแช็กเขา
เอาไป
เดี๋ยวก็เสร็จทุกมันไม่นี่ไป
7
ไฟแช็กเก็บมาเลยนะ
ใส่ละ7ไปขาดหนึ่งดอก
อองหก
ฮะ
อองหนึ่งดอกครับ
พี่งงอ่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้ว เดี๋ยวเราบอกกล่าวกับนั่นอย่างเงี้ยน้องกันนะครับ
ลูกหลาน
สาธุสาธุสาธุ
คนส่องเลขบ่าวเอฟคนใหม่มาดูอองนะครับวันนี้เราสามช่องเนาะ
แล้วก็อองนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ
มาขอโชคขอลาภย่าเนียงย่าน้อมนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะวันนี้คลิปแรกของปีนะครับขอโชค3ตัวตรงให้กับลูกหลานด้วยนะครับ
มาจับปิงปองด้วยนะครับทุกคน
ครับก็เดี๋ยวเราจะมาไหว้ย่าในรอบต่อไปนะครับขอให้โชคให้ลาภของพวกเราไปเด้อสาธุ
สาธุ
3ตัวตรงๆนะครับสาธุสาธุอ่ะ
ใครจับสิครับ
เดี๋ยวจับเลย
เดี๋ยวอองจับปิงปอง
เดี๋ยวลองจับเลยครั้งแรกเลย
อองจับปิงปองผมเขย่าเซียมซีพีเอสจุดธูป
จะจับ โอเค
3อย่าง
สองชุดพอแล้วมั้ง
สองชุดก็พอ
3 อย่าง
สองชุดสองอย่างพอแล้วมั้ง
คนละเลขไงของใครของมันไง
เดี๋ยวผมจะจับให้นะครับทุกคน
อองจับไปหันไปหลัง
ขอให้ปังๆเด้อ
อองจับปิงปองให้ทุกคน
เลขสอง
เลขแรกนะครับเลข 2 นะครับ
เลขสองนะครับทุกคนเลขสองนะครับ สาธุ เลขสอง เข้า
3
เลขสาม
ตรงกับป่าช้าเลย
เลขสามนะทุกคนสาธุ
ตรงกับเลขป่าช้าเลย
ขอให้ปังๆเด้อ
ถ้าหนึ่งมาอีกนี่แย่เลยนะ
ฮะ
ใช่หนึ่ง
เอ้า
หนึ่ง
<laughs> เอ้ยตรงกันเลยอะ
ฮะ
ตรงกับป่าช้าเลย
หนึ่งครับทุกคน
ทุกคน เลขเดียวกันเลย
อ่ะ
เฮ้ยมาที่ไรมา7 11ที่ไรแล้วเลขสองฝั่งนี้จะตรงกันทุกทีเหมือนกันนะมาทุกครั้งเลยอะแทบจะทุกครั้งเลย
2 2 3 1
อันนั้นมันของเราตรงนู้นมัน213
ใช่ก็
อืมใช่
มันก็แค่สลับที่กันเฉยๆไง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านสลับที่กันนะฮะ
สาธุ
สลับตำแหน่งด้วย
231ใช่ไหม
ใช่ คิดว่าน่า2 3น่าจะมีโอกาส
สาธุสาธุ
ก็ 1132
นะ1 2 3 1 3 2โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามีการจุดธูปเลขมงคลนะ จุดธูปเลขมงคลไหม ดูของเขามีปะ อยากได้ของที่นี่
เข้าไปหา
ลองไปดูนี่ว่ามีไหม
231
ของเขามีปะดูดิ
เข้าไปเดี๋ยวก็ชุดระวังชุด มัน
นี่ก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ล้นจัด
นี่อยู่แถวนี้เนี่ย
ไม่มีแล้วขยายไปไหนหมดแล้ว
นี่พี่ มีเทียน
ดูห่อใหญ่ดูห่อใหญ่ที่มีปะตรงล่างดูข้างล่างเงี้ยขึ้น
ไม่มีครับผม
เราหาเลขทูปนี่ไงนี่ไง
นี่ เดี๋ยวนี้นะเกะเลย
หลายคนไม่ค่อยได้มาหาโชคหาลาภเหมือนเรานะเราเป็นคนหาโชคหาลาภเราก็ต้องจริงๆเราก็เลยอยากได้ของเขาอ่ะทุกคนเป็นเลขที่ทาง
เกะได้ไหม
ย่าเนียงย่าน้อมอาจจะเป็นคนให้ไง
โอ้ ได้แค่2ชุดก็พอ
ไป
นั่นแหละจุดเลยเทียนอ่ะ
ย่าเนียงย่าน้อมลูกหลานขอโชคขอลาภนะ
เอาจุดทูปมงคลนะครับ
นี่จุดแล้วนะทุกคน
ครับ เริ่มนี่แล้วนะอุ้ย
ฮะ
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมีนี่
อะไรพี่มง
ในอ่างในโอ่งนี่
อะไรนะ
ในโอ่งมีเลข
แป๊บนึงเดี๋ยวจุดทูปเลขมงคลก่อน
จุดเลยเอาจุดเลย
เดี๋ยวให้เอาจุดเลขทูปทุกคนเดี๋ยวมาดูเลขในโอ่งกันทุกคน
เดี๋ยวผม ยังไม่ติดเลย
จุดเลขมงคลก่อนนะครับ อันจริงๆแล้วถ้าผมมาคนเดียวผมก็ไม่กล้าเข้ามานะกลางคืนนะ
แล้วที่ผมจะปักที่นี่ไว้
เอาโล่งๆอ่ะ
ฮะ
เอาที่โล่งๆริมนู้นก็ได้ เอาที่ถ่ายใกล้ๆอ่ะ
นี่นะ
นู่นริมสุดเลย นู่นนู่นนู่น
อันนู้นคุขะทุขะเลย นี่แหละ
โอเคทุกคน
นี่ครับทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปดูเลขในโอ่งนะทุกคนเลขที่ผมเห็น
จะไปแล้วนะครับสาธุ
เมื่อกี้เลยทุกคนชัดมากๆเหมือนกันอ่ะมีคนเอ็ดจุดไว้เหรอไฟนะเป็นจุดขึ้นเมื่อกี้ครับ
นี่ทุกคนผมจุด เลขไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูข้างในนู่นพี่โมงบอกว่าเห็นเลขนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับทุกคน เลขจะชัดไหมนะครับ
มาดูนะ ชัดมากเอา
ไหน
นี่ไง นี่ มีเลข3ตัวนะ
เลข0เลข2
แล้วอีกตัวริมฝั่งนี้เลขอะไร
0 2เลข8เหรอ ไม่เหมือนเลข8นะ3ป่ะ เลข8เหรอ320เหรอหรือว่า820ไม่ค่อยเห็นใช่
อ่ะดูแค่นี้ เนี่ย02
ถ้าดูแบบนั้นมันจะ 02
02 เนาะ
ใช่มัน 02
และอีกตัวหนึ่งมันเลขอะไรหันไหม
ลองอ่านดิ6ไม่ใช่
เมื่อกี้เห็นเป็น02แล้วทุกคนแต่อีตัวริมเนี่ย
เอ้ยไปฝั่งนู้น53เลยพี่มง
มัน5กับ3
53
ใช่ใช่มัน5 3
53ติดกันเลย53
เหมือน5กับ3ใช่
มันเลข53เลยนะ ในอ่างเขาเรียกองค์นะ
องค์
ในองค์นะทุกคน พี่มงเห็นเลขที่ตัวใหญ่ๆก็ 02ไฟอีกนะใช่ 02
อ่ะไปไหนแล้ว ฝั่งนี้เป็น 02
02นะครับทุกคน
02นะทุกคนตัวใหญ่มากนี่02
02กับ53เนาะ
ใช่
นะครับ เดี๋ยวเรา ก็ถอยเข้าไปดูเลขธูปมงคลนะครับ เราดูเลขธูปมงคลนะครับทุกคน เลขออกเลขแรกก็เลข8นะครับทุกคนเลข8นะครับ เลขที่2ก็ออกแล้วทุกคนเลขที่2ก็เลข6 8 6นะครับทุกคน86นะครับ8 6 6ก็อย่าลืมตีเป็น9นะครับ86นะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูเลขสุดท้ายนะครับ เราดูเลขสุดท้ายนะครับทุกคน นะครับ อย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะครับ ฮะ อะไรนะเลขประทัดเหรอ
เออนี่เหรอ มองแต่เสานี้ไง
ไหน
ไม่คิดว่าจะข่าวเสานี้เอามาเลย
เลขอะไรพี่
409เอ้า
409
กับ73
อ่ะทุกคนมีเลขหางประทัดอยู่เรานึกว่าไม่มีทุกคน
409 กับ 73
409
409กับ 73
แต่คุณพูดเมื่อกี้ว่า
อ๋อ
เขาชอบ046ก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ
ไม่
049 046ตัวเดียวกัน
ใช่ 049 73ด้วยติดไปนะครับเลขหางประทัดบังเอิญพี่ม
แล้วก็มี 73 โอเค
นะครับ
งตาไวคือมาถึงเนี่ย 6
นี่
ใช้
3 ตัว
04 9ก็อย่าลืมตีเป็น6นะครับทุกคน เลขประทัดเฮ้ยใหม่ๆเลยนะเขามาจุดมาใหม่เลย
ใช่น่าจะมีคนเพิ่งมาจุดเลย
ข้างล่างเขียนว่าอะไรมั่งมีสีสุขหรือร่ำรวยหรือว่า
มั่งมี
ไม่มีอะไรเลย
มั่งมีเฉย
มั่งมี
มั่งเอ้ยมั่งดัง
ๆมั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ข้างโอเค อ้าว
409 กับ 73นะทุกคน
เฮ้ย903ที่ไหนวะเอาอีกแล้ว
ไม่ เอา093ที่
ที่นู่นอีกแล้ว
ที่เมื่อกี้
ที่ป่าช้าอีกแล้ว
โอเคนะครับทุกคน
เลขเดียวนี่แหละทุกคน
มั่งคั่งด้วยนะเนี่ย
ใช่
โอเคโอเคร่ำรวยร่ำรวยทุกคนสาธุสาธุ
นะครับ สาธุ
ปัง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 นี่มาแล้วทุกคนมาแน่มาแน่
เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปมงคลให้จบนะครับทุกคน น่าจะออกหมดแล้วนะครับ ออกเลขอะไรสุดท้าย
เอา ก็ให้ดับ
ไม่ดับ
8 6ตัวสุดท้ายเนาะลุ้นตอนนี้เหมือนคล้ายๆ7
2และ7 2ฮะ ทำไมเลขสุดท้ายมันเป็นแบบนี้
เขาอาจจะไม่ให้อะไรไง
มันเจ็กๆก้องก้องกล่องกล่องกึ่งกึ่งกำกำกึ่งกึ่งโอ้ย
ยังไม่
862พี่มงลองดูที่862หรือ86อะไร
ได้แล้วใช่ไหมออกแล้วใช่ไหม
867หรือ862
ต้องให้ดับแหละ รอยดำก็จะจางหายก็จะเห็นเป็นเลขชัด ตอนนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่า86อะไร
862 2
ตรงเลขสองมันมีเลขเหมือนมีเลขหกเล็กๆอยู่ด้วยอันหนึ่ง ใช่ไหม
862 867นะครับทุกคน
กะลงบ้างก็ได้
นะครับทุกคนเลขธูปมงคลก็ได้เลข862นะครับ ที่ผมจับปิงปองเมื่อกี้ก็ได้เลข231นะทุกคนแล้วก็เลขประทัดก็ได้เลข409กับ73นะครับ ชอบจุดไหนก็เอาจุดที่ชอบนะครับทุกคน นะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมาดูอองและช่องคนส่องเลข ช่องบ่าวเอ็ดคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ